วันนี้เราจะมารีวิวเกม slot กันเลย เราอยู่กับเว็บ บี เอส โอ Casino เว็บเดิมเลยนะครับ มารีวิวเกม slot ของค่าย Askmebet กัน มาดูกันว่าเล่นเกมอะไรกันดี เลือกเลือกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าผมขอเลือกเกมนี้ดีกว่าครับ ราชาแห่งละครสัตว์นะครับ มาดูกันสิ มาดูกันสิอืมเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเกมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาเกมน่ารักมากเลยนะครับ น่ารักน่าเล่น แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปครับ ขอเลือกที่เบ็ดต่ำสุดนะครับ สองจุดห้า ไปลุยกันเลย ตอนนี้เนี่ยเวลา สี่โมงสิบสี่นาทีนะครับผมไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกัน วันนี้อยู่กับเกมราชาแห่งละครสัตว์นะครับผม เว็บ บี เอส โอ Casino นะ เป็นเกม slot ของค่าย Askmebet อ่ะ มาเล่นกันได้นะครับที่เว็บ บี เอส โอ มีเกม slot มากมายหลากหลายค่ายให้เลือกเล่นกัน พร้อมเกมคาสิโนอีกมากมายนะครับ มาเล่นด้วยกันได้เลยเรามาลุ้นกันดีกว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหมด auto spin เนี่ยผมจะขอเพิ่ม bet ไปสักห้าบาท อ้าว มาแล้วครับ super win ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม โอ้โห มันมาดูอลังการมากเลยครับ มันลงมาทีเนี่ย มันดูมีสัตว์มากมายเยอะแยะไปหมดเลยครับ เหมือนละครสัตว์นั่นแหละ มีทั้งหมีทั้งกระต่ายทั้งสิงโตเนี่ย เสือเนี่ย ถ้าเสือลงเนี่ย น่าจะแจ็คพอตแตกอยู่นะ เสือลงเยอะๆเนี่ย เต็มหน้าเนี่ยครับ ได้ฟรีเกมก็โอเคแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย ไม่มาเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับ ได้มาหนึ่งบาทนะครับ โอ้ มาอีกแล้ว super win แปดสิบครับ โอ้โห ดีใจไม่ออก ได้เยอะเหลือเกิน ประชดนะครับ ประชด เราเล่นที่ bet ต่ำสุดเลยนะครับ สองจุดห้า ถ้าอยากได้เยอะๆ เราก็ควรจะเดิมพันเยอะขึ้น แต่ความเสี่ยงก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ ดูกำลังของเรา เราต้องดูกำลังของเรานะครับ ถ้าเรามีทุนเยอะเราก็ใส่เลยเยอะๆนะครับ มันก็จะได้คะแนนเยอะขึ้น แต่ถ้าเราทุนน้อยเนี่ย เราก็ใส่มันเท่านี้แหละครับ ใส่เท่าผมนะ ใส่น้อยๆ แต่แตกหนักนะครับ แตกหนักๆหน่อย อ่า free game ลงมาแล้ว ได้ free game เนี่ยมา ยี่สิบ ครั้งนะครับ อ่ะทุกๆครั้งเนี่ยที่เรา spin ไปเนี่ย ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นนะครับ รอบที่ห้าเนี่ย อย่างเงี้ย รอบที่ห้าได้คูณห้ามา ถ้าเราได้คะแนนสูงเนี่ย มันก็จะยิ่งคูณหนักหนักขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มาครับ เนี่ยถ้าผมเลือกสัก bet ละห้าบาทเนี่ย อาจจะได้คะแนนที่เยอะขึ้นนะ มันคูณ เวลาคูณเนี่ยก็จะหนักขึ้น เราก็จะได้คะแนนที่เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้คูณสิบหกแล้ว แต่ผมทุนน้อยผมก็เล่นเท่านี้แหละครับ ตามกำลังนะครับ ตามตามกำลังของตัวเอง คูณยี่สิบนะครับ ได้มาทั้งสิ้น ห้าสิบสาม บาทนะครับ super win ห้าสิบสาม บาท กราฟิกอลังการมากเลยครับ แต่ยังได้มานี่ยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับ เล่นใหญ่รัชไดเธียเตอร์มากครับผม ได้มา ห้าสิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวพอครบ auto spin เนี่ยผมว่าผมจะลองสัก bet ละ ห้า บาท ถ้าไม่ได้ก็ พอกันทีนะครับ พอเลยนะครับ ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า เสีย เวลาเล่นนี่ก็เสียตังค์นะครับ แต่เวลาได้เนี่ย ได้ไม่เห็นเท่าเสียเลยใช่ไหม เออ เราเข้ามาเล่นเนี่ย เราเสียตังค์เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นฟรีๆ เวลาได้ขอให้มันได้เยอะๆหน่อยใช่ไหม เออ ไม่ได้เล่นฟรีนะเนี่ย เสียทั้งทีเนี่ยขอให้มันแบบ โบ๊ะโบ๊ะอ่ะ ให้มันได้เยอะๆอ่ะ ไม่เอาเนี่ย ยี่สิบห้าสตางค์ บาทสองบาทเนี่ย เห็นไหม ยี่สิบห้าสตางค์เนี่ย เออ เสียตังค์มาเล่นนะครับเนี่ย ต้องขอเยอะๆหน่อยเวลาเล่น วันนี้มารีวิวเกมราชาแห่งละครสัตว์นะครับ ที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะครับ ของค่าย เป็นเกมของค่าย Askmebet นะ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ มาสนุกด้วยกันได้ คุณอาจจะโชคดีกับผมก็ได้ เอ้ย เนี่ย มารีวิวให้ดูว่าหน้าตาเกมมันเป็นแบบนี้นะ เล่นแล้วจะเป็นแบบนี้นะ แล้ว แล้วมาลองเล่นกันเอง มา มาใส่กับมันเองนะฮะ เผื่อคุณอาจจะโชคดีกับผมก็ได้ โอเค ผมขอเลือกเบ็ดเพิ่มไปที่ห้าบาท แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไป ดูซิห้าบาทเนี่ยมันจะส่งผลให้ผมได้ ดวงดีขึ้นไหม แต่ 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 แต่มันก็ลดเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ เบ็ดห้าบาทเนี่ย หายที ฮุบฮุบเลย มาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะครับ ขอ free game ลงมาก็โอเคแล้ว ไม่รู้ว่าจะลงมาให้อีกหรือเปล่า ถ้า free game ลงมาอีกเนี่ยผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกัน อยู่กับเกมราชาแห่งละครสัตว์นะครับของค่าย Askmebet ที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะครับ เว็บเดิมเว็บเดียวนะครับ ที่เล่นกันทุกวันเล่นกันเป็นประจำนะครับ และทุกคนก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ มีเกม slot หลากหลายค่าย ให้เลือกเล่นและสนุกกัน มาสนุกด้วยกันดีกว่านะครับ และมีเกมคาสิโนอีกมากมายให้เราได้สนุกกัน โอเค big win มา หกสิบหก บาท ไปต่อเลย ไป ลดคุบๆเลยนะครับ bet ห้าบาทนี่ลดแบบว่า ใจสั่นอยู่เหมือนกัน ทุนน้อยครับ ทุนน้อย ถ้าทุนเยอะนี่ไม่สั่นหรอกครับใจอ่ะ ผมใส่ยับ แต่พอดีทุนน้อยนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ไม่มาเลย ไม่มาเลย เอ้ย อย่าหายสิ เออ มาหน่อย มาหน่อย อย่างน้อยก็มา เอามา มาให้หน่อยครับ บาทสองบาท ขอให้มาเถอะ อย่ายิงสิเธอ อืม สิบบาท โอเค ได้มา ขอได้บ้างอ่ะ เออ ลองมาเล่นกันนะครับ เออ เผื่อทุกท่านอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้ ใครจะไปรู้ อันนี้มารีวิวให้ดูว่าหน้าตาเกมมันเป็นแบบนี้ ออก ออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เล่นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมาลองเล่นด้วยกันดีกว่า มาสนุกด้วยกันดีกว่านะครับ ที่เกมราชาแห่งละครสัตว์ ค่าย Askmebet นะครับ มาเล่นด้วยกันได้เลยที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะครับผม ลุย โอเคครับ เราสปินกันครบแล้ว สปินกันครบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมว่าผมต้องขอพอแค่นี้ดีกว่านะครับ ถ้าขืนฝืนไปมากกว่านี้เนี่ย มันจะเสียยับไปมากกว่านี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของผมนะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นดวงผมก็ได้ หรืออาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้ โอเค มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ที่เกมราชาแห่งละครสัตว์นะครับ ของเกมของค่าย Askmebet นะ ผมเล่นที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะ มาเล่นด้วยกันได้เลยที่เว็บเว็บนี้นะครับ มีเกม slot หลากหลายค่ายให้เราได้เลือกเล่นกันนะ และมีเกมคาสิโนอีกมากมายให้เราได้สนุกกันนะครับ มาเล่นกันได้นะครับ ที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมารีวิวเกมอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลานะครับ สวัสดีครับ